นั่นไง
เฮียมีฮอด้วยเว้ย ไอ้เฮียมีฮอด้วย
อ๋อของ BBC ลง
เอาฮอ BBC อ่ะจอดด้านหลังดิแฟรงค์จะจอดตรงนี้ดิ
อ๋อนี่ นะครับ
เออจอดหลังๆจอดตรงกลางเลยปะกลางเนี่ยกลางเนี่ย
แล้วกว่ามันจะลงมาเล่นมันเอาฮอมันทำยังไงลุงก็จอดเหรอ
ก็จอดฮอไงก็ลงเอาฮอมาปั่นไงตอดเอาฮอมา
โอ้แพงเอ้ย
อ๋อโอเค
ปั่น
ใครมีอาการ
ปั่นได้เหรอครับลุง
ไม่ได้
<laughs>
ได้ไอ้เหี้ยอะไรสัส
เดี๋ยวแฟงโกรธไปเนี่ยเมื่อกี้โกรธไหมไม่โกรธเนาะ
ไม่โกรธไม่โกรธ
โอเคโอเค
แต่เกือบให้ไล่มาขับเองไหม
ดีนะไม่โกรธโอเค
พี่ตอนพี่เครียดไหม
นิดหน่อยน้องปวดหัว
อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียส
โอเคน้อง
หายได้แล้ว
มันน้ำลายมัน
เออยังขับเนโรอยู่นะ โอ้อวารอนมี 10กว่าคนเองไม่ถึง
ไปกันแล้วเว้ยมันไปกันแล้วมันไปบวกกันแล้วโฮมโปรแล้ว
20 เลยอะ
เออมันมีกัน 20 คนเองไอ้เหี้ยอาบารอนนะไอ้เต๋
มันเคลื่อนละ ตีก็มีไม่เยอะครับลุง
อย่างน้อย ใช่เหรอ
ฮะ อันนี้ใส่กันแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
จัดเสียใจเสียใจเสีย
โอ้มันเต็มสล็อตนะเนี่ยดูจากทรงแล้วน่ะ รถหลุดอีกแล้วเนี่ยรถคันเนี้ย
อย่างแรงเลยเฟอร์
ฮะ
เฟอร์รารี่อ่ะ
ไอ ไอรถยอดยังแรงกว่านะพี่ ใช่ใช่รถยอดโคตรแรงอ่ะแรงกว่ารถ
ประมูลคันไหน
แลมโบไม่อย่างแรงนะแลมโบอ่ะ
ดูคันอ่ะ แบบวิ่ง300กว่า300กว่า
ว่าใครชนะ
ลำบู
อามืด
ดีแม็กไม่
BBC
อวารอน
แต่ลัมโบยังไม่เคยลองเลย
น่าทายเนาะ
BBC เลย
อวารอนชนะ
รออะไรอ่ะ
ไม่น่าทายประมาณอย่างน้อยเลย
เท่าไหร่ 50,000
น้อยไป40 ล้าน
เอามา40 ล้าน
<laughs> ไม่เอา
อย่าเลยไปถือเสียตังค์ฟรีพี่
หลับตายังทายถูกเลยเฮีย
พี่ดูดิมันลงมาจึ๋งนึง
เออมึงดูดิจึงนึงอ่ะ
สีกรมนี่ BBC เนาะ
ไอ้เหี้ยมึงดูจึงนึงอ่ะ
พอดูพออยากเล่น
จึงนึงอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงดูจึงนึงอ่ะ
ไหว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  เอาร้อนไหวสู้ตาย
เอาลงเลยเด ลงนั่นแหละ เอ้ย ถ้ารถไฟเอาเยอะก็ได้อยู่ โอ้โหแต่ล้มเป็นผักเลย
เฮียกันเลย
ไอ้เหี้ยห่อเลยเว้ยสัตว์
ตำรวจ13คนเอง
อ๋ออ๋อห่อเปไปเลยเว้ย โอ้ไอ้เหี้ยติดปิดตัวชุบยังไม่เป็นเลยอวารอนน่ะอ้าโคตรง่ายเนาะแฟงขามุดไปแล้วอะตื่นมา
ใช่ใช่ครับลุง
ขี้ขวาตายเลยเหี้ย ขี้ขวาแล้วก็หมุนตายเลย โดนกักศพละเออตายชุบเพื่อนอยู่
หมด หมดแน่
ปืนจับวงนอกเลยจับวงนอกเลย
อุ้ยอ่ะ
นี่จับวงนอกเลย
เอ้ยจับวงนอกเลย
คนมึงตั้งเยอะ
จะมาจับใครอีกวะไอ้เหี้ย แม่งหมด
วงนอกไม่มีหยุดแล้วเขาจะหนีมึงด้วยซ้ำแบบวงนอกอ่ะ
<laughs>
ให้ไปเขาไปจับ
จับใครว่าแม่งหมดแล้วเนี่ย
ไม่ไหวคนน้อยจัดคนสู้ไม่ได้ แต่แฟรงค์พากูไปกระดาษเดี๋ยวกูจะไปดูพวกคัดด้วยเนี่ย
วอร์โซนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
หมดเกลี้ยงไอ้เหี้ย
พี่ตาไปดูด้วยไหมเนี่ย
คนมันน้อยเว้ยมันสู้ไม่ได้หรอกสู้ไงคนต่างกันเยอะจัด
ครับพี่ชาย
ลุงครับไปคัดนี่ปีโป้น่าจะเยอะนะครับ
ไปดูไอ้พวกมือคัดอยู่
อะไรครับลุงครับคุณเขาแก๊งเหรอตอนเนี้ย
ใช่
มาให้ใครคัดอะ
มาโคไก่ปาร์ค
ไอมาโคมันนี่มัน drop แล้วนะครับลุงมาโค
ใช่บอกอยู่ว่ามันกาก
ถ้าพูดถึงตอนนี้น่าจะต้องแฟงแล้วครับนี่
แต่ก็จริงนะ
ของครับ
ที่แบบว่ายังพอ
ก็ต้องเป็นแฟรงค์อะ
ของครับ ฮะ